มีข้อมูล ใดบ้าง มี หลักฐานการวิจัยใดๆบ้างที่ชี้เห็นว่าการใช้ความรุนแรง กับ ผู้เสพยา หรือแม้กระทั่งการประหารชีวิต อาชญากรเนี่ย มันช่วยลด การเสพยามันช่วยลด อาชญากรรมได้ เอาข้อมูลมาดูแล้วเราจะพบว่า ไม่ว่าที่ไหนในโลกเนี่ยมันไม่มีข้อมูลที่ยืนยันได้เลยว่าการเพิ่มโทษเนี่ย จะลดอาชญากรรมได้ งั้นเวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยต้องใช้ความรู้ ใช้ข้อเท็จจริงมากกว่าความรู้สึก ความรู้สึกบอกว่าต้องแก้แค้นต้องลงโทษมัน แต่ความรู้และข้อเท็จจริงมันชี้ว่าการลงโทษเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหา บางประเทศเนี่ยมีโทษประหารชีวิตอยู่แต่เลิกประหารชีวิตโดยตรงแล้วหรือโดยความเป็นจริง เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้แก้ แล้วเขารู้ว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยมันสิ้นเปลืองด้วย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาคิดว่าเราต้องเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยมาใช้ประกอบในการลงโทษผู้ผิดเนี่ย แม้กระทั่งการประหารชีวิตเขาเนี่ย มันแค่กำจัดบุคคล แต่มันไม่ได้กำจัดรากเหง้าของปัญหา เหมือนกับเราตัดกิ่งเนี่ยแต่เราไม่ตัดรากเนี่ย ต้นไม้ก็ยังโตเราต้องหาว่ารากคืออะไร และถ้าเราสืบสาวไปจะพบว่ามันมีเหตุปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจ นะที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและรายได้เนี่ย ยิ่งมีความเหลื่อมล้ำมากเท่าไหร่ นักโทษในคุกก็จะมากขึ้น สังคมใดที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจน้อย นักโทษในคุกก็จะน้อยญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างว่านักโทษในคุกน้อยมาก สิงคโปร์เป็นตัวอย่างว่าทำไมถึงสิงคโปร์เป็นตัวอย่างว่า เป็นประเทศร่ำรวยที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูง นักโทษในคุกมีมากตามมาด้วย อังกฤษโปรตุเกส ส่วนนักโทษที่มีอัตราการติดคุกต่ำเนี่ย รองมาจากญี่ปุ่นก็คือเดนมาร์ก นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ ซึ่งล้วนแต่เป็นสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจน้อย มันชี้ว่าอะไรมันชี้ว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมีผลต่อพฤติกรรม ทางศีลธรรม หรือทางกฎหมาย อาตมาคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถจะเอามาใช้ นะในการพิจารณาแก้ปัญหา ในอเมริกาเนี่ยมันก็มีตัวเลขชัดเลยนะว่ารัฐใดที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูง นักโทษเยอะเช่น ลุยเซียนา รัฐใดที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจน้อย นักโทษในคุกน้อยเช่นมินนิโซตา อันนี้เป็นความรู้เนี่ยจากการวิจัยที่ทำให้เราพบว่า พฤติกรรมของคนเนี่ยจะเป็นโจรก็ดีจะเสพยาก็ดีเนี่ยมันมีเงื่อนไขทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ย ผลักดันอยู่เบื้องหลัง มันไม่ใช่แค่ นิสัยส่วนตัวอย่างเดียว แล้วเนี่ยถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้ เช่นเรื่องถ้าเราไม่แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยนักโทษก็จะมากขึ้น มากขึ้น ถ้าประหารชีวิตไปจับติดคุกไป ก็จะมีนักโทษใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆจนล้นคุก จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะ อย่าไปคิดจัดการตัวบุคคลเท่านั้น ต้องสาวไปให้เห็นถึงปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นรากเหง้าและ จัดการที่ตรงนั้น